คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์ขนาด ห้าสิบ แรงกันนะคะ เริ่มจากแกะฝาครอบใบพัดออกก่อนค่ะ ทำการงัดใบพัดออก จากนั้นเราจะใช้บล็อกไร้สายของ OSUKA รุ่น แปดสามสอง ตัวนี้มีแรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน ขันน็อตฝาครอบปิดลูกปืนออกเลยค่ะ จะมีน็อตยึดสี่ตัวด้านหน้าขันออกแล้วเราก็เอาฝาปิดลูกปืนออกนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะขันน็อตยึดฝาครอบออกค่ะบล็อกไร้สายสะดวกสบายต่อการใช้งานไม่ต้องเสียบปลั๊กให้ยุ่งยาก ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless มีแรงบิดที่สูงมาก เหมาะกับงานซ่อมขนาดใหญ่ค่ะ เมื่อขันน็อตออกครบทุกตัวแล้วเราก็จะหมุนมาขันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะมีน็อตยึดเหมือนกันเลยค่ะ การมีเครื่องมือที่ดีงานเราก็จะเสร็จไวขึ้น บล็อกตัวนี้ปืดเดียวออก ไม่ว่าจะเป็นน็อตขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เอาอยู่ทุกงานขันจริงๆค่ะ ในราคาที่สามารถซื้อได้ หัวบล็อกเนี่ยเป็นขนาดหนึ่งทับสองนิ้วหรือว่าสี่หุนค่ะ และบล็อก แปดสามสอง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษ ถ้าเราซื้อครบชุดจะได้แบต ห้า แอมป์เป็นแบตที่ก้อนใหญ่สามารถใช้งานได้นาน เมื่อขันน็อตออกแล้วใช้ไขควงแบนค่อยๆต่อค่ะตัวครอบลูกปืนฝั่งนี้มันแน่นหน่อยนะคะ ต่อไปเราจะเอาฝาครอบมันออกแล้วค่ะ โดยใช้ค้อนเคาะไปรอบๆ ต้องค่อยๆเคาะนะคะ เดี๋ยวฝามันจะแตก แล้วเราก็สามารถเอาฝามันออกมาได้ข้างนึงแล้วค่ะ ส่วนฝาครอบอีกฝั่งนึงเราก็จะทำเช่นเดียวกันค่ะ ฝาครอบมันก็จะแน่นลูกปืนหน่อย เราต้องเคาะให้มันขยับ แล้วก็ค่อยๆเคาะไปให้มันรอบๆค่ะ เมื่อเอาฝาครอบทั้งสองฝั่งออกได้แล้ว เราจะไปเปลี่ยนลูกปืนกันนะคะ ใช้งานสมบุกสมบันมากค่ะบล็อกตัวนี้ ใช้เหล็กดูดลูกปืนเกี่ยวไปที่ลูกปืนนะคะ จากนั้นเราก็ใช้บล็อก OSUKA ยิงออกเลยค่ะ ลูกปืนก็ถือว่าแน่นมาก แต่บล็อก OSUKA ตัวนี้เอาอยู่ ใช้เวลาไม่นานเราก็สามารถเอาลูกปืนออกมาได้แล้วหนึ่งลูกค่ะ มันจะมีลูกปืนอยู่สองฝั่ง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราต้องดึงทุ่นมันออกมาด้วย ตัวนี้เราจะไปใช้แท่นอัดในการอัดออกนะคะ เพราะเหล็กดูดลูกปืนของเรามันยาวไม่พอค่ะ ในการเอาทุ่นออกจากตัวมอเตอร์ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมาก ต้องทำอย่างระมัดระวังไม่ให้ทุ่นมันโดนขดลวด แล้วก็ต้องใช้กำลังคนเยอะค่ะ และแล้วเราก็เอาทุ่นมันออกมาได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยแหละการมีเครื่องมือดีทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะ